สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะน้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
ทำเมนู
ทำเมนูอะไรลูกกุ้ง
ทำ
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
ทำฟูเส้
โอ้โห
น
ก็มีคอมเมนต์เข้ามาค่ะ คุณพี่ เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นกิฟทำไอเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ พอดีก็ไม่ได้ทำนานแล้วล่ะค่ะอ่าลืมสูตรไปแล้วใช่ไหมบิเดีย วันนี้ก็จะมาทำให้น้องบิเดียทานครั้งแรกเลยค่ะ ใช่ไหมคะ เอาไปแล้วค่ะ ผัดหมูสามชั้นก่อนค่ะนี่ หมูสามชั้นก็กิโลละไอสิบเอ็ดยูโรยี่สิบเซนต์ค่ะนี่แล้วก็กุ้งได้มาสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ กุ้งนี้ก็ไอ สี่ร้อยห้าสิบกรัมเขาขายถุงละเจ็ดยูโรค่ะเฮ้ยวุ้นเส้นก็แช่น้ำเรียบร้อยค่ะเนาะ นี่ค่ะ
ปีใครทำมามา
เดี๋ยวเติมน้ำมันงานิดนึงก่อน แต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ หอมหอม โอ้โห โอ้ยยุ่งอ่ะยุ่งอ่ะลุกขึ้นมาลูกอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ Kein Problem ไหมไม่เป็นไรอู้จะร้องไห้แล้วค่ะเอาไม่เป็นไรลูกไปดูกุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเลยป้า เฮ้ยโกรธเอาไปนั่งช้างไปเดี๋ยวใส่นี้ก่อนขิงค่ะขิงแล้วก็รากผักชีกระเทียมด้วยค่ะเนี่ย ผัดหอมๆด้วยกันก่อนค่ะ ก็พริกไทยค่ะผัดก่อนใส่หมูก่อนหมูก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ แล้วบิเดียเมื่อเมื่อกี้ไปเต้นอะไรมาเมื่อกี้เนี่ย หอมแล้วล่ะบิเดีย ใส่ไอ้นี่ก่อนค่ะ ซีอิ๊วขาว
ขอถึงน้ำ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหมอให้ทำนี่แป๊บนึง น้ำมันหอยค่ะ
ว่าถึง
ว้าจ้ะเดี๋ยวมาทำให้แป๊บนึงแล้วซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปรุงอันนี้แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวค่ะ
มามา
น้ำตาลทรายอะไรลูก
อันนี้ถึงได้ไหม
อ๋อได้เหมือนกันลูกเอาใกล้กันป้าป่าพี่เดียววิวเอสอันนี้เอาดื่มได้ดื่มเลย หิวน้ำจัดค่ะขอดื่มน้ำก่อนในเหยือกนี่เลยค่ะ ใส่อะไรบ้างแล้วบีเดียทีนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็อันนี้เป็นเออ น้ำมันงาค่ะเนาะ หอมๆค่ะ เอาพริกไทยอีกไหมบีเดีย เออพริกไทยนิดนึงค่ะ เออให้บีเดียเผ็ด เอาพริกไทย
ไอบีอาร์ถึง
ให้บีเดียเผ็ดเลยเออ บีเดียก็จะเผ็ด นี่ หอมขิงมากเลยบิเดีย แล้วก็เติมน้ำก่อนค่ะ
มาม่ามาม่าดื่มน้ำ
ฮะ บิเดียอย่าไก่ โอ้ย
เลือกขอถึง
ขี้ดื้อจังเลยวะ อะไรดื่มน้ำอีกแล้วเอามันจะหกมันจะหกเอา
เนี่ย
ขอดื่มน้ำก่อนค่ะ
อันนี้ดื่มได้ไหม
ดื่มได้ลูก ไปดูซิไปดูไอ
นะคะเบบีดื่มได้ไหม
จะสุกหรือเปล่าจะได้กินไหมเนาะบิเดีย ขอชิมน้ำก่อน อร่อยแล้วค่ะ เบียร์อย่าพึ่ง ไหนล่ะเอา เอาวุ้นเส้นกับกุ้งอันไหนใส่ก่อนก็ใส่อันนั้นแล้วกันเนาะ วุ้นเส้นค่ะ ก็มาใกล้กันวะ วุ้นเส้นบิเดียดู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 หมาม่าทำอะไร
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กุ้งค่ะ กุ้งใส่ไปเลยอ๋อมีอีกหนึ่งตัว ดู น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เรียบร้อยค่ะนี่ทำเรียบร้อยแล้วเอาฝาหม้ออยู่ไหน เอ๊ะมันใกล้กัน นี่ค่ะเดี๋ยวปิดก่อน เอาไปทำอะไรทีนี้ทำแกงอะไรเนาะทีนี้เนาะ น้องไม่ได้ทำอะไรคะ แกงอะไรคะ
เกม
แกงส้มเหรอ
เกมส้ม
แกงส้ม เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ่ะอ่ะพอก่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้เอาไว้ใส่นี่ลูก อร่อยแล้วค่ะเดี๋ยวรอก่อนค่ะน้องแป๊บหนึ่ง เดือดปุบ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 แล้วแป๊บเดียว ก็มาใกล้กันค่ะ เดี๋ยวคนก่อนค่ะ เอาใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าบิเดีย หน้าย่อยจังเลย
ใช่
เออเดี๋ยวปิดไว้ก่อนน้องบิเดียโอ้ย รีบอยากจะชิมน้ำอีกค่ะเพราะว่าใส่วุ้นเส้นเข้าไปเอ๊ะคนพูดก่อน ใส่วุ้นเส้นเข้าไปแล้วมันจะ รสชาติเปลี่ยน <laughs> นิดนึงค่ะเดี๋ยวเติมก่อน สีขาว อยากให้สีสวยๆนิดนึงค่ะเอา ซีอิ๊วดำลงไป น้ำตาล เพิ่มเอาค่ะ
Hey, where's the Baba?
คนก่อนค่ะ
What is?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัดเหรอพักไอ้แม่ กุ้งจุกๆเลยค่ะวันนี้ใส่หมดถุงเลย มีใครกินหมูสามชั้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวปิดฝาก่อน
ปิดฝามาม่า
อ่ะปิดฝาปิดฝาโอ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวรอก่อนให้กุ้งสุกก่อนวุ้นเส้นสุกก็อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่อ้าวเพื่อน้เออ
เอ ย กุ้งของเราสุกแล้วล่ะค่ะเนี่ยกับวุ้นเส้นโอ้โหเหนียวหนึบๆเลย อร่อยมากเลยค่ะพอดีเลยบิเดียเอาผักมาโอ้ยกุ้งร่วงแล้วทีนี้ น้องบิเดียเอาผักมา กุ้งนี่ค่ะตัวนึงโอ้ ไม่ได้นะคะ บิเดียบิเดียเอาผักมาลูก
นี่
นี่
มันกินด้านนี้
เส้นก็โอเคแล้วค่ะ
ฉันก็
มาเอาผักมาใส่ลูกแล้วเร็ว เอาต้นหอมขึ้นช่ายใส่ก่อนเอามาอบหอมๆก่อนลูกมา มา เอามาหนูใส่เองไหมโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยมันเออ ให้ผู้ช่วยก็ได้อะ Dankjewel Dankjewel schat เดี๋ยวอบไปก่อนค่ะสักสามนาทีก่อนค่ะ นี่ค่ะผ่านไปแล้วค่ะสามนาทีค่ะ อู้สวยมากเลยค่ะหอมน่าอร่อยค่ะกุ้ง เยอะๆค่ะ น่าเรียบร้อยแล้วค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นของเรานี่ โอเค อ่านตาโฟ มาค่ะทุกคนมาทานกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยกันค่ะ Smakelijk eten กินยังไงเนาะกินยังไงเนาะ
Smakelijk eten.
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาม่าตักให้ลูกเดี๋ยวคลิปตักก่อนค่ะ ใครจะเอาก่อนน้องบิเดียเหรอเอาบิเดียก่อนบิเดียเอสเอาวุ้นเส้นไหม โอ้
Noedeltjes.
วุ้นเส้นอร่อยนิ่มมากเลย
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
Over de kap.
เออ <laughs> ดื่มน้ำบิเดียบอกดื่มน้ำป้าป้าเอา noodles นะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลย
Deze achternier,
อ่ะ
achternier, we gaan
Oeh.
ป๊าป๊าดื่มอะไรแล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะหมู มาโรเบิร์ตเอเคนเอสเปกเอ๊ะกันอกเธอเรื่องดูนะ
Niet zoveel. Nee,
หืม
garnalen is prima.
ขนาด โอ้ย คนไม่กิน
Een beetje.
คน ไม่กิน
Je moet een beetje strak blijven, hè? Niet te veel spek, anders dikke buik.
ไม่อยากไอ้ลงพุงจ้ะไม่อยากกินไอ้
Pompoei.
เออเอากุ้งแล้วป้าป๋า เอาเอ็ดมานี่ของกิฟค่ะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย กินกับเอ นี่อ่ะน้องมีเดียเดี๋ยวมาม่าปอกกุ้งให้เดี๋ยวเอาหมูสามชั้นไหมโอ้โหหมูสามชั้น
อ้าวขอกิน
มันร้อนมันร้อน
อันนี้เบียร์กินได้อยู่ไหม
เดี๋ยวเป่าก่อนลูกเป่าก่อนเป่าก่อน
มาม่าเบียร์กินพริกได้ไหม
Heet.
กินได้ถ้าหนูอยากกินหนูอยากกินพริกไหมล่ะลูก
เหมือนนาบีไหม
มันนาบีนาบีก็ชอบใช่ไหม
เบียร์ชอบได้อยู่ไหม
ชอบได้ค่ะกินได้กระทะพอดีเลยค่ะ
เบียร์
อืม Papa, heb je ook een saus voor jou?
Moet er nog saus over? Welke saus?
Nee, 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 je kan, nee, ik doe een seafood saus met een garnalen, hè?
Sukiyaki saus.
Nee. Oh, kan ook, maar ook scherp hoor.
มา
Misschien whisky saus voor jou.
Whisky?
Whisky saus toch? Op de...
Of uh, chili saus?
ถามไอ้
Wat past goed dan?
มามีอันนี้จับได้ไหม
โรเบิร์ต Maakt niet uit wat je lekker vindt met ไอ้
อ้าวมาม่ากินได้อยู่ไหม
Wat je lekker vindt met deze.
จับ
มันร้อน บอกโรเบิร์ตว่าหาซอสมากินด้วยค่ะ อะไรลูกอ้ามันร้อน หมูสามชั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนแป๊บนึงเอาชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าบิเดียนี่เอามาจากป้าป๋าป้าป๋าไม่กิน
Ja, ik, ik eet wel hoor. Lekker.
<laughs> ฉันกินอยู่อร่อยเขา
Proost.
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดใครอยากกิน
ขอดื่มน้ำ
ขอดื่มน้ำอืม
ขอเอาน้ำปลูส
เอาโปรสเอาแก้วเลย
มาม่าชิมค่ะ
เออมาม่าด้วยมาม่าด้วยเออจับดีๆอุ้ยจับดีๆมา
Nog een keer.
อืมอาชนแก้ว
Dit is Duits alcoholvrij bier, Franziskaner.
อย่า โอ้ยมามามามันจะหกอืมแอลกอฮอล์ vrij
Ja.
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ไม่เป็นไรลูก
Even rustig aan, hè.
อืม Rustig ลูก
Beginnen.
rustig eten กิน นี่กุ้งผัดกุ้งผัดวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้นจ้ะขอบคุณคุณพี่ เอฟ ซี ค่ะ ที่แนะนำเมนูอร่อยๆมาค่ะ กิฟก็บางครั้งก็คิดเมนูก็ไม่ค่อยออกหรอกค่ะอืมอยากกินอะไรก็ทำอันนั้น มีอะไรในตู้เย็นก็ทำจ้ะพอดีกุ้งอบวุ้นเส้นนี่บิเดียน่าจะฮะกินได้เนาะ
Hoe moet ik deze pellen? Ik doe nooit.
โอ้ไก่ ไก่แน่ฮุบนี่ไม่ได้หั่นไก่
Oh.
ไก่เฮลมากกันเลยเดี๋ยวบอกโรเบิร์ตว่ากินกุ้งยังไงนี่ใกล้กันใกล้กัน
Oké. Met een mes.
ใกล้กัน
Met een lepel?
so so deze weg en dan zo kijk heel makkelijk met die kijk
Hm. Mhm.
ไม่ต้องใช้มือเลยค่ะนี่ zie je wel ป๊าป๊า
Ja.
แหม มากันเลยแกแต่สำหรับโรเบิร์ตไม่ง่าย Yes met de um mm.
Ja, dat is uh, niet voor mij.
Nee
Nee. Weet ik niet.
ไม่รอดไม่รอด
Ik ben niet ervaren met die.
ไม่ป้าป่าเกี่ยวกัน echt goed kijken voor mij. Deze eerst af, die af. Ja? Start af. En daarna je doet met uh, kijk, vork en lepel. Deze moet open zo.
Mhm.
Open en zo, jas out.
Mhm.
Zo kijk, makkelijk.
บอกโรเบิร์ตว่าต้องทำยังไงค่ะ แกะกุ้งไม่ต้องใช้มือ อันนี้เขาผ่าหลังมาเรียบร้อยจะผ่าหลังเอ เอาเส้นดำๆออกแล้ว โอ้บิเดียกินกินแต่หมูสามชั้น
Hij zit vast.
<laughs> And what vind je lekker met die eh, spek? Vind je lekker?
Ja, is prima. Lekker.
Lust dat? Ik kan ook voor je doen hoor. Maar als je weet hoe moet het zo makkelijk. Echt waar.
พ่อดื่มน้
อะไรเผ็ดเหรอบีเดียเผ็ดไหมเผ็ดพริกไทยเลยลูกสปาเกตตี
En wat is dit voor saus dan?
Seafood sauce เอามาม่าแกะให้มา
ำกินได้อยู่ไหม
ไม่กินไม่ได้มันต้องแกะลูก อันนี้ไม่ทันใจใช้มือเหมือนเดิมแล้วค่ะ Kan ook hand hoor, schat, als je kan niet.
Nee, dat werkt niet voor mij.
Nee, je kan ook zo gaan. Ah, we โอ้ยเนาะฝรั่งก็ได้ <laughs> แกะกุ้งไม่เป็น
Nee, niet handig voor mij.
เออ ถ้าไม่เอาเปลือกใส่มันก็มันก็แห้งค่ะ
Hm.
เวลาเราอบไปเนาะที่ไม่ชอบ อืม เอามือแกะนี่แหละค่ะเร็ว กินไป นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ทำเมนูนี้ <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ ก็อยากทำอยู่ค่ะ เขาก็ชอบอยู่ เอากินไป
Ja, dank je.
อีเดียก็หมดแล้วทีนี้ เอาป้าดบีเดียกินหมูสามชั้นกินเส้นด้วยลูกเส้น เส้นไหม
โอเค
อันนี้นี่ไงหมาม่าตักให้ไง นี่คืออะไร
โอเค
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นโอเค
อืม โชว์อืมอืม
Lekker Bidia?
อร่อยไหมลูก อืม อืม หอมขิงอร่อยมากค่ะ เมนูสามัคคีเราค่ะ Een gerecht makkelijk นะ
Mhm.
Iedereen kan eten.
Ja.
น้องบีเดียยังไม่กินเส้นเลย อร่อยมาก อ่ะ เอามาจำให้ เหมือนอาบีเลย อาบีเขากินเส้นในการ์ตูนเห็นไหม นี่เขาทำยังไงอาบีมาม่าทำแบบนี้ให้เขา เขาก็อ้ำเลย ดูดเลยลูกเขาดูด ดูดเส้น เออ อะไรอันนี้เป็นซอสอย่ากินนะ อันนี้มันเผ็ด อืมป๊าป๊าดูใครซึก
Ja, lekker.
กิ๊บเคยทำให้โรเบิร์ตกินนานแล้วค่ะเมนูนี้
ขอดื่มน้ำ
Lang geleden heb ik voor je gemaakt นะอะไรบีเดียหมูสามชั้นมันกินไม่ได้หรอ เขาก็กินอยู่ค่ะ แต่ไม่ค่อยมีผักเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยชอบค่ะนะนี่แต่เฟลครุนเต็นนะ
Niks, bijna niks.
แต่แกกินได้อยู่ค่ะ แต่เขาชอบกินผักเยอะๆ เราอยู่โอคัมเบอร์
Ik ruik niet zoveel.
เนอะ
Nee.
มาสกา เดส
Een beetje. Maar ik kan niet goed ruiken, hè?
โรเบิร์ตไม่ได้กลิ่นเลยจ้ะนี่เดสเฮลเล็กกันนะเอ่ออะไรนะ
Bosuitjes, bleekselderij, wat is het?
เบฟโซอะไรอย่าง
Mhm.
ย้ำอืมอืม
ขอดื่มน้ำ
บิเดียเผ็ดบ่คือบิเดียกุ้งขออนุญาตใช้มือเลยค่ะสามคนสองคนแกะกุ้งไม่เป็นสักคนเลยโอ้อืมงานเข้าแม่แล้วจ้ะ <laughs> อืมกว่าจะได้กินแต่ละคำ
อ้อ
ร้อนร้อน it's not hot นะ
แม่ขอดื่มน้ำ
Water เอาป๊าป๊าเคปบิเดียเอฟเฟน water
มาม่าขอเอาอันนี้
อันนี้ของมาม่าอันนั้นของหนูหรอมาก็ลืมเอาให้มั่วเลยแก้วใครเป็นของใคร
Wil bieden je ook saus erbij? Of hoeft niet?
นี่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 ขนุกซอสของมีเดียไม่เอาซอสค่ะไม่เอา
En deze dan?
ก็ไม่
Scherp?
Ja, probeer maar met garnalen. Heel klein beetje. Beetje hoor. <laughs> อย่าร้องไห้นะ Strak houden.
Heel scherp, maar.
อืมขิงอร่อยมาก
มาม่ากินได้ไหม
En gember je kan ook eten hè. Heel jong.
Mhm.
ขิงกินได้เลยค่ะไม่แก่
เบกินได้อยู่คิงไหม
กินได้
เบมาม่ากินได้ไหมได้
เหมือนอาบีเอามาม่าให้หนูเหมือนอาบีเลย
Smaak is goed.
ย่า
Lekker.
รสชาติดีอร่อยค่ะเขาบอกเส้นเหนียวดีเนาะพี่เดียเนาะไอดีไอ้ noodle โซเล็กเลยเนาะ is มันมันไม่เละเนาะพี่เดีย
Heel dun.
อืม Cup noodle ให้ป๊าป๊าอีกเป้ามา noodle ส่ง
Mhm.
เอามาเดี๋ยวสิโอ้ใส่เส้นไปสองร้อยกรัมค่ะไม่พอนะพี่เดียต้องกินกุ้งแล้วนี่มาแกะมาอีกคนเบเตอร์ฟอร์ไมแกะให้
Whisky cocktail.
ใช้ช้อนก็ไม่ทันใจค่ะเอามือนี่แหละเอา
อาข้าวป๊าป๊ากินเลย
Hm?
หืมกินเลยมาทำให้พี่เดียกุ้งยังไม่กินเหรอ อืมนี่หมู กินไป ได้เมนูอีกแล้วค่ะ <laughs> เมนูเดียวจบเลย อืม นี่ gember heel veel นะ มาบิเดีย gember กินไม่ได้ลูกขิงมันเผ็ด
มาม่ากินได้อยู่ไหม
ได้ค่ะ อืมอืม
Een beetje. Even vissen. Zo.
Maar met deze saus lekker? Whisky saus toch?
Ja, met garnalen uh, van Nederland is bekend.
อื
Whisky cocktail, voorgerecht.
ม ซอสค็อกเทลเขาค่ะกินกับกุ้งเนเธอร์แลนด์ตัวเล็กๆอร่อยแกบอก <laughs> นี่กุ้งประเทศอะไรนี่ไม่ใช่กุ้งยายเหรอบิเดีย <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ ลืมดูจะมาจากไหน
ก็กิน
ง่วงนอนหรือเปล่าลูก ฝนตกเมนูวันฝนตกปีแล้ว
อืม
เมื่อเช้าวันฝนก็ตกค่ะตกดีดีกุ้งนี่เด้งใหญ่มากเลยค่ะซื้อมาจากยิมโบ้ค่ะ
Weer een garnaaltje?
ยิบชอบซื้อที่ยิมโบ้มันตัวใหญ่ดี
Ja.
อ้าว
Hier, Bidia. Kijk eens. Wil je die?
ใกล้นะป้าป่า
Lekker? Oh, <laughs> hier. Afgeven aan jullie.
แม่ขอดื่มน้ำ
สงสัยน้องบิเดียจะเผ็ดเนาะ แม่ใส่พริกไทยไปเยอะแล้วหรือเปล่าลูก
Vind je niet lekker die saus?
เบลก็
Bidia?
เอาบิเดียขอดื่มน้ำ มันเผ็ดเหรอลูก Spicy of niet? Nee toch?
Nee hoor.
ไม่เผ็ดเนาะ
Met die gember erbij vind ik heel lekker. Zo.
อืม Heel goed combinatie โรเบิร์ตบอกว่ากินกับขิงอร่อยมากเลยค่ะมันเข้ากันนะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ เอฟ ซี นะคะที่แนะแนะนำเมนูอร่อยๆเข้ามานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายหันหน้าไปตรงโน้น
Daar. Even zwaaien.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งจูบด้วยค่ะทุกคุด โซ
Heel goed.